เออ
เนี่ยมาแล้ว
เริ่ม
สวัสดีเลยนะคะทุกคนวันนี้มาพบกับช่อง
นินิว แฟมิลี่
วันนี้นะคะเราจะไปวันนี้ BlooKhaVen อัปเดตใหม่แล้วค่ะทุกคนตบมือ โอเคนะเดี๋ยวก่อนที่จะไปขอแต่งตัวสวยๆหน่อยนะ มันจะใส่เสื้อแดงๆเลยนะ
เหนือโทษแล้ว
ไม่เดี๋ยวแป๊บนึง อันนี้แหละชุดนี้แหละหนูเรื่องนี้ก็จะมีกระเป๋า
เออ
นี่นะแล้วเราก็จะ เราสวยๆแบบนี้เราจะนั่งรถตากแดดไม่ได้
เออ
เราจะต้องนั่งรถแบบนี้ ซิ่งไปเลยพ่อ
เออ
ซิ่งไปเลยฮ่าฮ่าไปเลย ชิบชิบปรับล้อให้หมด
อ่า
ว่าแต่ที่อัปเดตใหม่มันคือบ้านใช่ไหม เอ้ยมีคนมาชน
เฮ้ยสิบล้อเออ
เมื่อกี้มัน6 ล้อดิ
เออ
ดี วันนี้ฉันน่ะมีเงินเยอะมากเลยนะเธอ เธอดูเงินฉันไหม
อืม
เธออยากดูเงินฉันไหม เนี่ยเงินฉันเนี่ยเธอ ดูในกระเนี่ยเธอดูในกระเป๋าซิว่าฉันมีเงินเท่าไหร่
อืม
ฉันก็มีบัตรด้วย อันนี้ฉันก็มีโทรศัพท์โอ้โหรถขยะหยาบเหม็นมากเลยอ่ะ
อืม
แล้วก็แปรงฟัน อุ้ย6 ล้อมาอีกแล้
อืม
ว
รถปิติหรือเปล่า
อะ รถพี่เต้ บ้านนี้ พอดีว่าบ้านนี้ขอนะคะซื้อค่ะ1,000 ล้านนะคะ บ้านนี้1,000 ล้านเพราะมันสวยมากพ่อดูนะว่า1,000 ล้านมันจะสวยแค่ไหน บ้านใหม่
อืม
แต่อันนี้ค่อยมาทำคอนเทนต์คนจนนะบ้านเนี้ย
ไม่
ใส่เลยครับ
อืม
ขา
เดี๋ยวไปด้วยนะ
หอม นี่นี่นี่เฮ้ยนั่งตาแต่เฮ้ยชีเฮ้ยชีเฮ้ยนั่งได้เลยเฮ้ย
อืม แม่ ข้าไปโดนนั่น เน็ตกินแม่ก็มาขอตอนที่ว่า
พ่อจ๋า
นั่น นะ
มาเรียกบ้านนิวหรูไหมล่ะเห็นไหม
โอ้หรู
เปิดลงรถเลย
อืม
โอ้โหใครมาสามชาติอะไรเนี่ย โหดูเข้าบ้านดีกว่าสามชาติ เด็กเดี๋ยวนี้สามชาติเนาะ ใช่ไหมพ่อ อันนี้บ้านคนรวยนะเดี๋ยว EP อื่นเดี๋ยวมาทำคนจนให้ดูนะ
อืม อืม
พ่อก็ดูสิคนรวยจริงไม่เรามีอ่านสกุชี่ด้วย
เออ
นี่โหห้องนี้ใหญ่มากเลย พ่อจริงๆอันนี้ห้องนิวเองนะ
อืม
อุ้ยพ่อมีใครมาก็ไม่รู้อ่ะ
ฮะ
ใคร
เออ
อ๋อมาเลยค่ะหนูใครเป็นคนจนคะมาค่ะมาเลยนะคะรับเลี้ยงเด็กทุกคนค่ะเข้ามาค่ะรับเลี้ยงเด็กค่ะเอาไปเลยเข้าไปเลย ไปเลยแมวค่ะ คุณต้องการอะไร รอ อะบอรับ โอเคเดี๋ยวนะไม่ต้องพิมพ์ละขี้เกียจ
เออ
ชะจะอุ้มคนจนเนี่ย ไม่มีคนเอาอันนั้นไปแล้ว มานี่มานี่หนูมานี่มา ให้แม่อุ้มหน่อย
เออ
นี่ อยู่บนหลังอยู่แล้ว หนูต้องรีบล็อกบ้านนะเด็กกวนเนี่ยโอ้โห มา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 ไม่ไหวแล้วอยากเลี้ยงเด็กมาใครจะขึ้นมา มา
อืม
ไอ้คือทุกอย่าง มามามาตามแม่มา เอา <laughs> มามามา <laughs> มารับเลี้ยงเด็ก รับเลี้ยงเด็กอย่างสมบูรณ์ <laughs> บริหารเด็ก ไป <laughs> วันนี้จะมาสร้างกันได้แล้วโอ้ยแล้ววันนี้วันนี้เด็กกันแล้วเนี่ย เด็กกวนประสาท ใครจะไปแช่อ่างสกุตตี้ไปเลยเอ้าใครจะไปแช่อ่างสกุตตี้ไปเลยเร็วจะไปแช่อ่างสกุตตี้นี่ใครจะไปแช่อ่างสกุตตี้นี่ เป็นเพื่อนร่วมห้องทุกคนนะคะ อย่าวิ่งวิ่งสิขอกดก่อนว่าใครยังไม่ได้เป็นเพื่อนร่วมห้อง แล้วนะไอ้นี่วิ่งกันโคตรเร็วเลย เพื่อนร่วมห้องโอเคเราเป็นเพื่อนร่วมห้องแล้วหนูจะทำอะไรก็ได้แต่แค่ห้ามปล้นก็พอแล้ว
อืม
ไปเปิดตู้เซฟไว้ก่อนตู้เซฟอยู่จังใดนะเนี่ย ห้องเรา ใครไปเอาเงินไปเลยวิ่งตามทั่ว สบายใจสร้างเตียงเองนะขี้เกียจสร้างให้ นี่ใครจะไปอ่างสกุตตี้ไปแช่เลยกดเองได้ด้วยนะ แต่ว่าข้อเสีย ต้องช่วยแม่ทำกวาดบ้านจบ มันอยู่ไหนกันหมดแล้ววะเนี่ย อยู่ข้างบนโอ้โห ขี่คอกันเล่น วุ่นวายมากเลย แต่ก็ไม่เป็นไรอะไรก็จะ โอ้เอ็ดเห็นตู้เซฟแบบนี้หนูจะเอาเหรอแล้วไม่เอานะแม่ไม่ให้ นอนเลยนะแบ่งกันนอนเด้อ เดี๋ยวแม่สร้างอันนี้ให้แป๊บนึง ใครอยากนอนนะใครอยากนอนนะนี่แม่สร้างให้ มาอะไรนะ เนี่ย มีคอกผู้หญิงมีผู้หญิง โอเคนะ ห้องน้ำโอ้โห จัดห้องจนเย็นนะบอกเลย ตอนนี้เรามีเด็กกี่คน1 2 3รวมคนจนอีกหนึ่งเป็นเท่าไหร่4คนโอ้โห
สี่คน
ตายแล้ว ทำงานหนักแน่นอนเลยอันนี้มี1แล้ววางอีก3ก็จะครบ4 1ไปนู่นละ เฮ้ยลูกสายเปย์ว่ะให้เงินแม่มาด้วย
อืม
อย่า กระโดดกระโดด ช่วยแม่วางเลยลูกแม่วางไม่เป็น
เออเขานั่งแล้วนะ
ใช่แป๊บนึงลูกแป๊บนึงแม่เดี๋ยวแม่วางให้แป๊บนึง นั่งเลย นี่ใครอยากนั่งนั่งเลยลูก โอ้โหนี่โต๊ะสูงเกินไปเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแม่ลบอันนี้ให้ นะ โอเคลูกไปนั่งเลย โอ้โห ทำไมมันเยอะจังเลยวะเนี่ยลูกไปนั่งดิ นี่แม่สั่งไงเนี่ยไม่มีใครมานั่งโต๊ะกากๆนี่เลยเหรอ อย่าบอกนะว่าจะมีพ่ออะไรอีกอะ ไม่เอาแล้วนะ
อืม
ฉันจะเลี้ยงลูก
อืมอืม
นั่งกินกินเลยนะลือเอาอาหารขึ้นมานะโอ้โหพ่อดูเขากินกันสิ
เออ
โอ้โหลูกเราใส่เป็นไหม
อืม
บ้านเรารวยไงเอาโอ้โหลูกให้เงินมาอีกแล้ว
โอ้
ลูกสายเปย์นั่นเนี่ย อันนี้คือ รถเข็นโอ้โหนี่ไม่ต้องเอามาก็ได้จบ เอาเป็นอะไรดีที่ทำขวดนม เฮ้ยแต่เราก็มีแล้วไม่ใช่เหรอที่ทำขวดนมแมว ไม่เอา พอแม่มีลูก4 คนปุ๊บแม่อยากเปลี่ยนบ้านเป็นบ้านนี้ทันที บ้านอะไรรู้ไหม <laughs> เดี๋ยวนะพ่อ รับเลี้ยงเด็ก <laughs> แต่ว่าอันนี้เป็นบ้านไงเรามีลูกมันไม่ใช่แบบที่รับเลี้ยงเด็กอะไรพวกนี้นะโอเค อ้าวแล้วลูกคนจนนั้นไปไหนล่ะลูกฮะ ออกไปแล้วมั้งใครไปเปิดน้ำแม่บอกว่าอย่าเปิด แล้วใครแม่ขี่คอเนี่ยโอ๊ย อะไรเนี่ยลูกวุ่นวายไปหมดแล้วนะ แม่ขอกดลูกหน่อยอะไรเนี่ย จะพาไปไหนเดี๋ยวแม่เดินตามไปก็ได้มา เป็นเพื่อนร่วมห้องก่อน เป็นเพื่อนร่วมห้องเสร็จแล้ว ลูกๆดูจังใดกันเนี่ย โอ้ยหาบ่เฮือโอ้โหมีพวกตามมาอีกโอ้โห โอ้โหมานอนนี่กันอีกโอ้โหจากกดแบนมากเลยอีกคนนึงอะ เรากดไป โอเค โอ้โหลูกนอนในนี้ได้เลยนะใครจะไปนอนเตียงก็ได้นุ่มๆเนี่ยนุ่มๆแม่ทำไว้ให้ นี่ห้องลูกนี่ห้องแม่ ไปนอนห้องอื่น แม่นอนนี่ลูก พี่นอนนี่เหรอโอ้โหใครปิดไฟให้แม่จะให้เงินเขาไปไหนกันนะ
เอาไป
เฮ้ยไปไหนกัน
อืม
ปิดเลยปิดให้หมด
ตัวตนลูกกู
นอนกันได้ดี นอนกันยังไง
ส่งไปเนี่ยเรา
โอเค
จะไป ไปเที่ยวกัน ตื่นกันเนี่ย
ลูกนอนกันห้องน้ำอยู่ไหน ห้องน้ำอยู่นี่ ลูก <laughs> ลูกว่าทำอะไรที่นี่เนี่ย โอ้ มีสามอัน ผู้หญิงสองชายหนึ่ง อ่ะ วางไว้สามตัว เอ้าเหยียบลูกด้วย มาเข้าห้องน้ำสักหน่อย
พอได้ขับมอไซค์ได้ ไหนจะไม่ไหน จะไม่ไปเขา จะไม่ฟังเขา มาก็มาจะโอ้เรียนไปเรียนมา เขากำโต เขาจับมันเหยียดเขาทำไมมันก็เหยียดว่าอายเด้อ
อืม เนี่ย
ไม่ยอมเหยียดหรือไม่เหยียดจับเอง จับมันเหยียดไว้มันเว้นมันวางหาเขา
ไม่เวลาก็มันเงียบไม่ดีแบบเนี้ย อืม เดี๋ยว เดี๋ยวนี้
ดูสิดับเลย
เช้าจ้าเช้าจ้า เช้าจ้าเช้าแล้วจ้า เช้าแล้วจ้าเช้าแล้วจ้า ลูกตื่นได้หรือ ว เช้าแล้วลูกๆไปกินข้าวเร็ว
เดี๋ยวอยู่ไปนาน สู้แม่มันเงินนะ
คือหนู
มาเร็ววันนี้แม่จะทำไก่ให้กินนะลูก
อืม อืม
นะแม่จะทำ นี่ให้ ลูกกิน ไก่ ไก่ ไก่นะลูก นี่นะอ้าวอีกคนนั้นแม่ยังไม่มากินอีกเหรอลูก แม่ล้างแม่ล้าง มานี่ลูกมาไปกินข้าวไปกินข้าว
โอ้โห
มานี่มากินข้าวลูก
ขายแล้วก็ขาย
นี่
ก็เกิดที่
เช็ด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 ถูถูถู จะพาไปเล่นอะไรเร็วๆมา นี่ มาเร็วๆเด็กๆมา คุณแม่เปิดโรงลูกก่อนนะลูกๆ